สวัสดีครับ วันนี้อาซากิรีวิวมีสินค้าใหม่มาแนะนำนั่นก็คือ
ปากกา iPad Asaki Pencil ในกล่องมีอะไรบ้าง แล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานเขาเป็นยังไง ไปดูเลยครับ ในกล่องมีอะไรบ้างมาดูกันครับผม อย่างแรกก็คือคู่มือการใช้งานครับ
มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะครับ ไว้แนะนำการใช้งานเบื้องต้น
โอเคนะฮะแล้วก็อย่างที่สองก็คือ
สายชาร์จ ยู เอส บี Type C เอาไว้ชาร์จกับปากกา Asaki Pencil นะครับผม
ครับแล้วก็อันที่สามก็จะเป็นหัวปากกาสำรองครับ
ก็เอาไว้เปลี่ยนนะฮะการใช้งานได้นะครับ
พระเอกของเราก็คือ
ปากกา Asaki Pencil ใช้กับ iPad นะครับ
ปากกา Asaki Pencil ใช้ได้กับ iPad ปี สองพันสิบแปด ขึ้นไป
และรุ่นที่ขึ้นโชว์ด้านล่างนี้เลยครับ
ลักษณะของปากกาน้ำหนักเบากำลังดีขนาดพอดีมือ
การใช้งานสามารถเขียนได้ไหลลื่นไม่มีสะดุด
เพียงแค่กดค้างก็ใช้งานได้เลยโดยไม่ต้องเชื่อมต่อ
ยังสามารถเชื่อมบลูทูธเพื่อดูแบตเตอรี่บน widget ได้
ปากกามีฟังก์ชัน Palm Rejection
สามารถวางมือบนจอขณะเขียนได้
มีฟังก์ชันตรวจจับการเอียงของหัวปากกาสามารถปรับความหนาของเส้นได้อย่างอิสระ
แรเงาและสเก็ตภาพได้รองรับแอปได้หลากหลาย เช่น GoodNote และ Procreate
สามารถดูสถานะแบตที่ตัวปากกาและยังสามารถชาร์จผ่านพอร์ต Type C บนหัวปากกาได้เลย
กับ iPad ที่รองรับปากกา Gen สอง ปากกาของเราก็ยังสามารถมี magnet ติดข้างเครื่องได้
และที่สำคัญเลยปากกาของเราสามารถใช้เทียบเท่ากับ Gen หนึ่ง และ Gen สอง ได้เลยครับและนี่ก็คือทั้งหมดของฟังก์ชันของปากกา Asaki Pencil มีการรับประกัน warranty ให้ใครสงสัยการใช้งานสามารถติดต่อทาง Facebook หรือ Line แอท Asaki Thai ได้ครับ
หรือโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สอง ศูนย์ หก สอง ศูนย์ แปด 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 มีแอดมินคอยให้บริการทุกท่านครับ
หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ที่ช่อง Asaki Thai และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารจากแบรนด์อาซากิ วันนี้ทีมงานอาซากิขอลาไปก่อน พบกันใหม่ อี พี หน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย